quest ที่เราได้รับนั้นค่อนข้างเรียบง่าย นั่นก็คือการปราบ monster class ต่ำและเก็บสมุนไพร แต่การเลือกอันที่เหมาะสำหรับหน้าใหม่ และมีมาซาชิอยู่เคียงข้างก็เป็นเรื่องง่ายใช่ไหมล่ะ สิ่งที่เรามาที่นี่เพื่อทำคือ คุณฮารุมันเป็น monster และ rank ต่ำ เป็น quest ที่ต้องปราบ เข้าใจแล้ว คางคกกดปรากฏตัวแล้ว เพื่อปราบ monster โดยไม่ให้มาซาชิช่วย ฉันมาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าไม่เกิดผลล่ะ อาวุธชนิดนี้เรียกว่าไม้กระบองลม มันเป็นอาวุธของนักเวท ดังนั้นฮารุซึ่งเป็นชาวบ้านจึงไม่สามารถใช้ได้ แต่มีเงื่อนไข สตาร์เวทสูญญากาศ แปลไม่ออกครับ เมื่อนำมาเป็นเครื่องมือก็สามารถสร้างเวทมนต์ได้ ทำได้แล้วคุณฮารุ เผ่าพันธุ์ของ monster นั้นคือเผ่าพันธุ์ที่เราได้รับ quest ให้ปราบมัน นี่คือการปราบครั้งแรกของเธอ แต่เป็นเพราะคาถาเวท แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันชนะ monster ผ่านมาหลายเดือนแล้วที่ฉันมาที่นี่ และสิ่งเดียวที่ฉันเคยทำคือการไปตักน้ำและซักผ้า แต่ฉัน คุณฮารุ ในที่สุดฉันก็ได้ทำสิ่งที่ทำแบบแฟนตาซีทำแล้ว เอ๊ะ แม้แต่น้ำตาก็ดีละ แบบนี้พวก monster ก็ไม่น่ากลัวแล้ว เดี๋ยวก่อนคุณฮารุ นั่นไงพวกมัน คางคกกดสองตัวปรากฏตัว มีมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไร จะลุยแล้วนะ ไม่ดีแล้ว สตาร์เป็นเล็งเป้าศัตรูให้ถูกแล้วก็ มันจะระเบิด เธอเทิง ฮารุลืมไปว่าตอนนี้เธอสวมชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่อยู่ ไม่คือเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ฉันเห็น ฉัน และมาซาชิก็บังเอิญดูอยู่ มาซาชิ นายเห็นหรือเปล่า มาซาชิตกใจและไม่ทันตั้งตัวเลยสำหรับภาพที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของเขาอย่างกระทันหัน และด้วยรอยยิ้มอันกว้างบนใบหน้าวิญญาณของเขาก็ออกไปจากร่างกายไป มาซาชิ <laughs> โอ้ยไม่ไหว อะไรวะเนี่ยแล้วไม่โอ้โห จะติดเลทไหมเนี่ย โอเค ไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้า แปลมั่วมากมาก แปลมั่วมากเลย